มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามกันเข้ามาว่า NLR 130 รถบรรทุก 4 ล้อแบบไม่ติดเวลาสามารถต่อความยาวของตัวถังได้ยาวสุดเท่าไหร่ ความสูงที่สามารถต่อได้สูงสุดเท่าไหร่ เดี๋ยวสามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้ท่านแน่นอน เชิญรับชมได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ ผมนพเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ NLR 130 4 ล้อบรรทุกแบบไม่ติดเวลา จดทะเบียนป้ายเขียว มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาแล้วเกียร์ออโต้สมูทเตอร์ ในส่วนของตัวชัสซีนะครับ ตัวชัสซีตัวนี้ก็เป็นชัสซีเดิมๆที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย โรงงานเขาจะทำชัสซี มีขนาดความยาวอยู่ที่ 3,000 กับ 21 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า 3.021 เมตรนะฮะ 3 เมตร 21 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เนี่ยจะเป็นความยาวของตัวชัสซีเดิมๆที่ทางโรงงานผลิตออกมา แล้วก็ในเรื่องของการต่อเติมตัวถังนะครับ ตัวถังที่ไม่มีการต่อชัสซีก็จะเป็นตัวถังที่มีความยาวภายนอกนะครับ อยู่ที่3เมตร30 ก็คือตัวถังเนี่ยจะเกินจากตัวปลายชัสซีตรงนี้มาประมาณ 30 เซนนะครับ ตัวนี้ทางอู่เขาจะไม่มีการต่อชัสซีให้ เพราะว่าถือว่าเป็นสเปคปกติ ส่วนสเปคที่ทางอู่เขาจะมีการต่อชัสซีนะครับ ก็คือจะเป็นความยาวที่3เมตร40หรือว่า3เมตร50นะฮะนี่ทางอู่เขาจะมาเชื่อมตรงนี้นะครับ นี่เชื่อมตรงปลายตัวชัสซีตรงนี้นะครับ เชื่อมแล้วก็ใส่น็อต เพื่อยึดกับตัวเหล็กที่เอามาดามกับตัวชัสซีของที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ตัวไฟนี่ก็จะถอดออกนะฮะไปติดด้านท้ายตัวถัง ที่เป็นตู้หรือว่าเป็นกระบะ เนี่ยเขาจะมาดามตรงนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับความยาวที่สามารถต่อเติมได้ ก็คือไม่อยากให้เกิน3เมตร50นะฮะเพราะว่าตัวถัง ที่ดามด้วยเหล็ก ที่จะเอามาต่อชัสซีตัวนี้ความแข็งแรงจะไม่เทียบเท่ากับตัวชัสซีเดิมที่ ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน เพราะว่าชัสซีตัวเดิมเนี่ยจะเป็นเหล็กชิ้นเดียวเลย ยาวตลอดแนวเลย เพราะฉะนั้นความแข็งแรงของเขาโอเคอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามีการต่อชัสซี เหล็กเป็นคนละเนื้อกันมีการเชื่อมมีการขันน็อตก็จริงนะครับ ความแข็งแรงทางอู่ก็ทำได้ระดับหนึ่งทีนี้ถ้าพอเราต่อตัวถังที่มีความยาวเกินจากสเปคที่อาจจะทำให้ตัวที่ทางอู่เขาต่อเข้ามาเนี่ยเวลาเราบรรทุกของบรรทุกอะไรต่างๆ ตัวเนี้ยน้ำหนัก น้ำหนักจะถูกกดลงมาทางด้านหลังแล้วเพราะว่าในสเปคเดิมๆนะครับความยาว3เมตรกับ21มิลเนี่ย ทางวิศวกรของ Isuzu เขาคำนวณมาแล้วครับ ว่าเวลาเราต่อตัวถังความยาว3เมตร30ความยาวที่ไม่มีการต่อชัสซีเนี่ย น้ำหนักโดยรวมของรถจะกดลงมาทางด้านตรงกลางของรถตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการขับขี่การทรงตัวก็จะได้มาตรฐานตามที่ทาง Isuzu ได้คำนวณไว้แต่ทีนี้พอเราต่อตัวถังที่มีความยาวเกินนะฮะมีการต่อชัสซี3เมตร40 3เมตร50ทำได้นะครับแต่ว่าระยะ ของน้ำหนักที่จะมีแรงกดเกี่ยวกับตัวรถตัวนี้ จากทางด้านตรงกลางรถน้ำหนักจะถูกถ่ายเทมาอยู่ทางด้านหลังแล้วเพราะว่าตัวถังเราต่อยาวนะครับ ฉะนั้นน้ำหนักก็จะเริ่มถ่ายเทมาทางข้างหลังฉะนั้นเวลาลูกค้าจะขับนะครับเวลาบรรทุกของต่างๆนะครับน้ำหนัก จะถูกกด จะทำให้รถเวลาเราขับหน้าจะเชิดขึ้นนะฮะอย่างเช่นขึ้นคอสะพานขึ้นเนินต่างๆ ถ้าลูกค้าบรรทุก2ตันครึ่ง3ตันเนี่ยไม่ค่อยมีผลไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าบรรทุก4ตัน5ตันขึ้นน้ำหนักที่ถูกถ่ายเท มาทางด้านหลังหน้ารถจะเริ่มลอยแล้วเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเราขับรถเราเหมือนกับรถโยกได้อะครับรถจะเชิดขึ้นเหมือน รถเราขยับเป็นจังหวะไอ้ตัวเนี้ยอาจจะมีผลเกี่ยวกับความปลอดภัยโดยเฉพาะเลย ฉะนั้นแล้วนะครับความยาวที่ไม่อยากให้ต่อเติมให้เกินจาก over spec นะครับไม่อยากให้เกินภายนอก3เมตร50นะครับสำหรับความยาวภายนอกก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ต่อชัสซีแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสูงนะครับอยากให้อยู่ในระดับ2เมตร10เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอกหรือว่าเป็นตู้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าอย่างแรกเลยผมเองคนขายผมเข้าใจนะครับลูกค้าซื้อรถในราคาล้านกว่าบาทนะฮะ ก็ ดัดแปลงช่วงล่างอะไรเรียบร้อยละให้บรรทุกได้5ตันอยากจะบรรทุกให้ได้เต็มที่ต่อตัวถังให้ยาวเต็มที่ทีเนี้ยในเรื่องของความเสียหายไม่ว่าจะเป็นคนขับเองหรือว่าสินค้าที่จะเอาไปบรรทุกอ่ะ จะเกิดความเสียหายกับลูกค้าซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าอย่างผมเป็นฝ่ายขายเนี่ยผมทำให้ได้แล้วถ้าไม่คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยไม่คำนึงถึงลูกค้าเนี่ยทำตามใจลูกค้าได้หมด แต่ทีเนี้ย ด้วยที่ว่าทาง Isuzu เองหรือว่าทางทีมอู่เองนะครับก็คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักดีกว่าฉะนั้น เอาที่สเปคที่ถูกต้องสเปคที่ปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้งานของลูกค้าดีกว่านะครับ ซึ่งดัดแปลงช่วงล่างเปลี่ยนล้อกระทะพาเสริมแหนบต่างๆเนี่ยได้5ตันอยู่แล้ว ก็เอาแบบที่ปลอดภัยดีกว่าเกี่ยวกับการใช้งาน ฉะนั้นสรุปได้ว่านะครับ ความยาวของตัวถังนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิน3.50 เมตรนะครับ ความยาวภายนอก ความสูงของตัวถังไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นคอก ก็ไม่อยากให้เกิน2เมตร10อันนี้ก็ถือว่าเป็นระดับที่ยังอยู่ในสเปค ระดับที่ขับขี่ยังถือว่าปลอดภัยกับตัวคนขับเอง กับลูกค้าเอง หรือว่าสินค้าที่เราเอาไปบรรทุกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังดูรถบรรทุก NLR 130 อยู่นะฮะ สนใจรถบรรทุกก็โทรหาผมได้เลย เซลนพ 0814676289 พูดคุยกันก่อนครับ ไม่ต้องเกรงใจคุยกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายกันให้ดูอีก ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube ตรงนี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม